Selamat siang สาธารณรัฐอินโดนีเซีย มีเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุด ชื่อจาการ์ตา ภาษาทางการ บาฮาซา อินโดนีเซีย ประชากรประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ดล้านคน
Apa salahku,
เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในอาเซียน
apa salah ibuku, hidupku
และเป็นอันดับ
dirundung pilu.
สี่ ของโลกประชากร แปดสิบแปด
Tak ada yang mau yang menginginkan aku untuk jadi
เปอร์เซ็นต์นับถือ ศาสนาอิสลาม ที่เหลือ เป็นคริสต์ ฮินดูพุทธ และอื่นๆ
pengobat pilu,
ดอกไม้ประจำชาติดอกกล้วยไม้ราตรี
untuk jadi penawar rindu,
สกุลเงิน รูเปีย
untuk jadi
อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งบาท มีค่าประมาณ สามร้อยยี่สิบ
kekasih hatiku.
รูเปีย ธงชาติอินโดนีเซีย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ซังเมราปูติ เป็นธงที่ใช้หลังจากการประกาศเอกราชจากเนเธอร์แลนด์ พื้นธงแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวนอน ครึ่งบนสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ ครึ่งล่างสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม มีความคล้ายกับธงชาติโปแลนด์
Timur ke barat, selatan ke utara, tak juga
ธงชาติสิงคโปร์ และเหมือนกับ ธงชาติโมนาโกเกือบทุกประการ ต่างกันที่สัดส่วนของธงที่ยาวกว่าเท่านั้น
aku berjumpa. Dari musim duren hingga musim.